สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็เรามารดน้ำเห็ดฟางของเรานะคะ แดดแล้วเนาะ แดดร้อนอบอ้าวแล้วเห็ดของเราจะออกหรือเปล่านะคะ เรามาลุ้นกันนะ ก็จะไปเอาฟางด้วยเนาะ รดน้ำตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไปเอาฟาง ไปคลุมต้นไม้ส่วนด้านหน้านะคะ อ่า ข้าวโพดก็กำลังโต เดี๋ยวจะออกไปซื้อปุ๋ยนะคะ มาหยอด ออกไปซื้อปุ๋ยมาหยอด อุ๊ย ตรงนี้ไม่มีเลย ที่เป็นฟางๆนี้ก็จะเป็นปลูกเห็ดฟางนะคะ ผสมไปกับแปลงผักด้วยนะคะ อุ้ยหอมเลยนะคะ รดน้ำแล้วหอมเลย หอมฟางค่ะ ต้องรดน้ำให้เปียกไหมคะ ถ้า เอฟ ซี เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำด้วยนะคะ ว่ารดน้ำเยอะหรือว่ารดน้ำน้อยหรือว่าต้องคุมหรือเปล่านะคะ หรือว่าต้องคุมหรือเปล่าเนาะนะคะเนาะ ถ้าไม่คุมแบบนี้มันจะออกหรือเปล่านะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ตอนนี้กำลังรดน้ำอยู่ค่ะ เพราะว่ารดน้ำผักแล้วก็รดน้ำแป้งเห็ดของเราไปด้วยนะคะ แต่แม่ดาเปิดดูแล้วมันกำลังเดินนะคะ เชื้อมันกำลังเดินขาวๆอยู่เนาะ ส่วนผักนี้ก็กำลังงามนะคะ นี่ยิ่งผักกวางตุ้งดอกนี้กำลังงามเลย แต่ว่าดูใบเหลืองๆนี้น่าจะปุ๋ยไม่ถึงเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ใส่บ่อยๆ ไม่ต้องเร่งมากเนาะ เราจะมาเอาฟางกันนะคะ นี่ฟางของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เอาขึ้นรถเข็นไป ฟางของเรานะคะ เข็นมาแล้ว เข็นฟางมาเนาะ เพื่อที่จะเอามาปิด ปิด ต้นโม่นะคะ เพราะว่าหน้าแล้งนะคะแดดจะแรงนะคะ หน้าแล้งแดดจะแรงมากเนาะ ก็เลยต้องเอาฟางมาปิดนะคะ มาถึงแล้ว มาปกคลุมไว้นะ ดินจะได้ไม่แห้ง โอ้ยบรรยากาศร้อนอบอ้าวมากเลย เห็ดของเราจะออกหรือเปล่า อากาศมันร้อนคักแท้ วันนี้เนี่ย อากาศร้อนมากเลย ต้นโมกของเราจะได้ เย็นชุ่มฉ่ำ เนาะ ทางนี้ก็ดอกไม้มีแมลง มีเหล่าผีเสื้อมาแล้วนะคะ นี่เริ่มมาเยอะแล้วนะคะ เริ่มมีสีสันแล้วถ้ามีแสงแดดเนาะ อุ้ยมีหลากสีด้วยนะ ผีเสื้อ มีหลายสีหลายลาย นี่ เราก็จะเอามาคุมทางนี้นะนี่ คลุมดินคลุมหญ้าด้วยละ เนาะ มันก็จะคลุมหมดเลย หญ้าก็จะไม่ขึ้น เลื่อนไป เลื่อนไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  อุ้ยเกือบไปเลยไหมล่ะ โอ้ เกือบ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  ไหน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 รังผึ้งรังผึ้ง โอ้ ไหนอยู่ตรงไหนเนาะ แม่ดาไม่เห็นนะเนี่ย ได้ยินเสียงแม่มันบึงออกมา เกือบไปแล้วไหมล่ะ
แล้วหัวมาดีดอก
อ๋อกำลังทำรังอยู่ รังมันยังไม่โต เราจะคุมดินไว้ ได้ประโยชน์สองอย่างนะคะ คุมดินไม่ให้แห้ง แล้วก็คุมหญ้าด้วย หญ้าก็ไม่ขึ้น แล้วยังได้ เดี๋ยวเห็ดฟางก็จะขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ